กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะจ๊ะเนาะเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวแก้วก็สิพาทุกคนเนาะจ้ะเนาะมาย่างฟุตบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าจุดนี้คือสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางคนย่างเขาเอิ้นทางเท้าเนาะบ่มิดเนาะว่าซั่นซะ
แม่น
จุดนี้คือเป็นอันข้างล่างของอันสถานีหมอชิตแม่นบ่บ่มิด
ชิดลม
ของชิดลมเนาะพ่อแม่ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ
จะไปเซ็นทรัลเวิลด์
ชิดลมเนาะจ้ะเนาะเฮาสิพาทุกคนนี่ย่างไปฮอดพุ่นล่ะเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิเปลี่ยนบรรยากาศปกติเฮาสิย่างแต่สกายวอล์กเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ พาทุกคนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจะลงมาย่างทางเท้าฟุตบาทข้างล่างเนาะจ้ะเนาะชมบรรยากาศข้างล่างนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ
คนหลาย
คนหลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้างล่างก็ได้ข้างๆนี่ก็สิเป็นถนน รถก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่คันงามๆเนาะจ้ะเนาะ ข้างล่างเพิ่นนี่สะอาดสะอ้านขนาด อิหยังเพิ่นนี่
ทางเข้าโรงแรม
ทางเข้าโรงแรมบ่ป๊าหรูหราหมาเห่าขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ก็เป็นกระจกโครงอันหลังคาเพิ่นน่ะงามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแน่นหนาคักขนาดเนาะจ้าทางลงก็บักใหญ่เด้บ่มีเด้อ ทางลงก็เป็นสองข้างพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นประตูอีกเป็นประตูกระจกอู้ยพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดงามคักงามแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้างบนก็สิเป็นแบบฟุตบาททางย่างว้าย จึงมาสะอาดคักแท้ เบิ่งแหน่อันสองข้างเพิ่นก็ปลูกต้นไม้แบบ เพิ่นเฮ็ดแบบอิหยังแบบ มีไฟใส่อีกแล้วบ่มิดเพิ่นเปิดไฟใส่ในข้างๆนี่ งามแบบสีสันเนาะพ่อแม่พี่น้องปลูกต้นไม้ต้นตอกประดับไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประดับไฟสวยงามอีกเนาะจ้า ต่างชาติก็หลายเนาะจ้ะเนาะเอ้าเก้าอี้เพิ่นเบิ่งแหน่ลวดลายน่ะสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ในหน้าอันโรงแรมหรูเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจุดนี้เนาะ อู้สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางคนย่างนี่พ่อแม่เบิ่งแหน่ทางย่างข้างล่างน่ะพ่อแม่พี่น้องงามคัก
ทางยางนี่
อันนั้นก็สิเป็นสกายวอล์คข้างบนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเชื่อมต่อเข้าห้างเนาะ ก็คือคนก็หลายคักหลายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ป๊าสกายวอล์คเพิ่นน่ะ อันนั้นคือข้างบนที่เฮาอันย่างแต่ละเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนี่ยคือข้างล่างจ้า สะอาดสะอ้านคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้าวแม่นครับ
เป็นไงบ่ งามคักงามแน่สะอาดสะอ้านคักป๊า บ่ได้มีขี้เหงื่อขี้หยกให้เห็นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านเมืองเพิ่นนี่สะอาดสะอ้านคักเนาะจ้า ขนาดว่า คนมาเที่ยวมื้อหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่า บางยางบางเวียงก็คือเบิ่งแหน่ก็บ่มีขี้หยอกขี้เหงื่อสะอาดสะอ้านแฮง
อันนี้แยก
เพิ่นแน่ก็ป้าแยกคืออันนี้แยกราชประสงค์บ่ว่าเม็ด
แม่น
แยกราชประสงค์เฮ้ยเราบ่ได้ไปถ่ายนะหั่นเนาะ
เป็นศาล
อันนั้นก็สิเป็นศาลพระพรหมเพิ่นฝั่งนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าสาวแก้วอยู่ฝั่งนี้เนาะจ้า ทางเข้าเพิ่นนี่สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยย่างไปไสนี่มีแต่คอนกรีตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เหยียบขี้ดินเนาะจ้ะเนาะมาฝั่งไทยผู้ป้าข้างบนก็เป็นรถฟืนรถไฟพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ว่าข้างล่างก็เป็นรถเมล์
รถ ไฟ ไว้ไปมาแถว
แม่ก็ป้าจุดนี้คือแบบ เมืองศรีวิไลบ่ต่างกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถนนเพลินจิตบ่นี่
สิเอิ้นว่าถนนเพลินจิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่ โอ้สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนหลายคักเนาะจ้าอันนี้ก็เป็นอัน ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่คนไทยเพิ่นอันมากราบไหว้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือศาลพระพรหมเนาะจ้ะเนาะ
ความเป็นระเบียบ
ขนาดว่านี่ขับรถขับลานี่ไฟแดงเพิ่นก็ต่อแบบมีความเป็นระเบียบวินัยขนาดว่าคนข้ามทางเพิ่นก็ยังรออัน ไฟคนข้ามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีระเบียบวินัยขนาดเนาะจ้ะเนาะในการใช้รถใช้ถนนเนาะจ้ะเนาะเมืองไทยเพิ่นเนาะจ้า ทางย่างเพิ่นนี่งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะอาดสะอ้าน บ่ได้แม่นสาวแก้วเว้าเอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างเพิ่นอันก็ปลูกต้นไม้อันไว้ประดับประดาหนทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่าทางเท้าคนย่างนี่คือสะอาดคักเนาะจ้า ขนาดว่าคนหลวงหลายที่เพิ่นมาใช้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ร้านเอาแท็กซี่
สะอาดสะอ้านคักเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางย่างก็กว้างใหญ่เลยไผสิย่างอันเส้นใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ
ฟังเอาก็เป็นทอดผัด
คืออย่างแถวนี้ก็สิเป็นอันหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่าคนละฝั่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้างบนก็สิเป็นรถไฟฟ้าและก็สกายวอล์กเนาะจ้ะเนาะหั้นเด้ป๊าคนหลายขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝั่งนั้นก็สิเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะจ้ะเนาะป๊าหรูหราขนาดเนาะจ้า สกายวอล์กป๊ายาวคักยาวแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พุ่นน่ะป๊าบ่สิเป็นทางคนย่างข้างบนบ่หรือว่าข้างล่างก็คือสะอาดสะอ้านขนาดเนาะจ้ะเนาะคือคนไทยนี่เพิ่นเน้นความสะอาดเนาะจ้า คืออย่างสองข้างนี่เพิ่นก็สิปลูกต้นไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นต้นไม้ใหญ่บ่หรือต้นไม้น้อยเนาะจ้ะเนาะ คือเพิ่นก็รักษาความสะอาดแล้วก็คงความเป็นธรรมชาติในเมืองกรุงเนาะป๊าบนสะพานเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง สะพานเพิ่นก็สิปลูกต้นไม้ใส่เนาะเพื่อความสวยงามเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะอู้บนสะพานมีนาฬิกาอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ป๊างามคักเนาะจ้า อู้งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอาดคัก อุ้ยโทรทัศน์ จอ LED เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่เนาะจ้ะเต็มตึกเต็มห้างไปเลยนะจ๊ะเนาะ นี่รอบๆข้างเพิ่นนะคืออย่างสิเป็นโรงแรมบริหารอาหารเป็นกับประดับไฟสวยงามนะจ๊ะเนาะ บอกเลยว่างามคักเนาะจ้า ฟุตบาทเมืองไทยอลังการขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นจุดใดก็สวยงามเนาะบ่มิด
อืม
บ่ได้มีขี้เหงื่อให้เห็น คืออย่างข้างนี่เพิ่นปลูกต้นดอกไม้ประดับอันถนนหนทางเพิ่นนะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามขนาดแต่กะตาเป็นกะสานเป็นแบบลวดลายไม้เนาะจ้ะเนาะป๊างามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดพ่อแม่พี่น้องสาวแก้วย่างมาฮอดนี้เนาะที่ว่าพาชมฟุตบาทก็มาป๊ามาสะดุดตากับอัน ป้ายรถเมล์ของเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องบ่คิดว่าสิมีแบบนี้เนาะจ้า เบิ่งแหน่กว่าป๊า เฮ็ดสวยงามขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือจุดนี้คนใช้บริการหลายแรงเนาะจ้า ป๊า สาวแก้วก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งใกล้ๆปานใดเนาะจ้ะเนาะคนหลายเนาะจ้า เกรงใจเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแต่เราก็ถ่ายเอาอยู่ข้างนอกเนาะแบบป๊าดไปติดฟืนติดไฟสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊า อันนี้ก็เป็นจุดอันบิ๊กซีราชดำริเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือเราก็เห็นแต่ในอัน เห็นหมู่ยูทูบเบอร์นำกันเนาะเพิ่นถ่ายลงแล้วเพิ่นก็ว่ามีวางสากอันแบตนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะป๊าดหรูหราแรง ฮอดขั้นนี้แล้วบ่เมืองไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะป๊าดหรูคักหรูแน่เนาะจ้ะเนาะบรรยากาศก็พู้นน่ะ ข้างๆก็สิเป็นถนนหนทางแบบป๊าดคนหลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีตึกมีห้างเนาะจ้ะเนาะแบบป๊าไฮเทคขนาดย่างมาจุดนี้ บ่มิด บ่มิดว่าแม่นหยังนี่
ป้ายรถเมล์
ฮะ ป้ายรถเมล์มีแบบนี้เมืองไทยบ่น่าเชื่อเลยว่าสิมีแบบนี้
กล้องวงจรปิดอีก
พู้นน่ะมีกล้องวงจรปิดอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องป๊าด
มีอันที่ชาร์จแบต
มีวางสากแบตอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แต่ว่าเราเข้าไปเบิ่งบ่ได้
เออคนหลายเนาะว่าซั่นจ้าเราก็เข้าไปใกล้ๆบ่ได้เนาะเกรงใจเพิ่นว่าซั่นจ้าเราก็ถ่ายเอาอยู่ข้างนอก
เพราะว่าคนมันหลาย
พู้นน่ะยาวไปฮอดพู้นใด
เพิ่นสิมีบอกเลยนี่
บอกไว้ได้นี่บ่แม่นนี่เพิ่นว่า
แต่ละสายสิมีบอกเลยว่าไปไส
ราคาบ่หรือว่าแนวใด
บ่
เพิ่นสิบอกว่าเออสายจุดนี้ไปไสจุดนี้ไปไสนะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เพิ่นสิเขียนไว้เลยนะจ๊ะเนาะ
สาย รถ แต่ละบ่อน
ລົດປັບອາກາດ ລົດທຳມະດາ ສະໜາມຫຼວງອີ່ຫຍັງ ແບບວ່າຈຸດແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະຈຸດ ໃຜບໍ່ຮູ້ແຍກໃດແຍກໃດ ມາເບິ່ງໃນນີ້ເນາະວ່າຄົນຊິໄປທາງໃດ ວ່າຊັ້ນຊະ. ອູ້ ໄຮເທັກຂະໜາດ ມີແບບ
ໄປລັງສິດ
ມີລົດທຳມະດາ ລົດປັບແອ ລົດໄຟຟ້າ BTS ອີ່ຫຍັງ ເຮົາກໍຕ້ອງໄປຂຶ້ນແລ້ວເນາະ BTS ແລ້ວກະລົດໄຟຟ້າມະຫານະຄອນ ມີເຮືອອີກ. ໂອ້ຍ ສຸດຍອດແຮງ. ປ້າ ສະດຸດຕາຄັກ ສະດຸດຕາແນ່ ຄືປ້າຍລົດເມຝັ່ງໄທ ບໍ່ຄິດວ່າຊິມີແບບນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ໄຮເທັກຂະໜາດ ພໍ່ແມ່ ສວຍງາມຂະໜາດເນາະຈ້ະເນາະ. ຄົນມາໃຊ້ບໍລິການນີ້ຫຼວງຫຼາຍຂະໜາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຄົນຈຸດນີ້ຫຼາຍຄັກ ຄົນຈຸດນີ້ຫຼາຍຄັກຫຼາຍແນ່ເນາະ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ແມ່ປ້າ ແຕ່ລະຈຸດນີ້ລົດເມ ລົດເມຄົນກໍເຕັມເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ຈຸດນີ້ຄືສວຍງາມຂະໜາດວ່າ ຄົນຫຼາຍນີ້ ອັນນີ້ເບິ່ງວ່າຄົນນະເພິ່ນມາໃຊ້ບໍລິການຫຼາຍ ຄືຖະໜົນຫົນທາງເພິ່ນກໍຍັງສະອາດສະອ້ານໄດ໋ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງແນ່ກວ່າ ແບບວ່າຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອເພິ່ນກໍຖິ້ມເປັນຈຸດເນາະຈ້ະເນາະ ເພື່ອຄວາມເປັນລະບຽບວິໄນ ແລ້ວກໍຄວາມສະອາດສະອ້ານເນາະຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົວຢ່າງຈຸດນີ້ກໍມີລົດບໍລິການຫຼາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຊິເປັນລົດເມ ແທັກຊີເນາະຈ້ະເນາະ ຫຼາຍຄັກຫຼາຍແນ່ເນາະຈ້ະເນາະ. ຄົນກໍຫຼວງຫຼາຍຂະໜາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍເປັນໜ້າຫ້າງບິກຊີເນາະຈ້ະເນາະ ແນ່ກວ່າສະອາດສະອ້ານຄັກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນກໍຫຼວງຫຼາຍຂະໜາດເນາະຈ້າ. ໂອ້ຍ ຫຼູຫຼາຂະໜາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສວຍງາມຂະໜາດເນາະຈ້າ ຂະໜາດວ່າເປັນກາງຄືນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນກໍຍັງຫຼວງຍັງຫຼາຍຄືເກົ່າເນາະຈ້າເນາະ. ປ້າ ຍອມຮັບເລີຍ ບ້ານເມືອງເພິ່ນນີ້ສະອາດແຮງເນາະຈ້າເນາະ. ສາທຸເນາະຈ້າເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນພະເວດອີ່ຫຍັງເພິ່ນເນາະຈ້າເນາະ. ສະອາດສະອ້ານຄັກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະອາດທຸກຈຸດເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມກາງຄືນເພິ່ນກໍເປີດຟືນເປີດໄຟ. ປ້າ ອັນນີ້ໜາຫຍັງນີ້? ປ້າ ຟືນໄຟເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ໄຟແສງສີງາມຄັກຂະໜາດຈ້າ. ໂອ້ my god ງາມຄັກເດີ.
ไม่โดน โควิดมันกลัว
ວ້າວ ອະລັງການຂະໜາດ
มันดูดพลังมาแล้วเยอะแล้วนะ
ສວຍງາມຈ້າ ຍາມຄ່ຳ.